แปดโบ อี พี เก้า วันนี้เราจะมาลองเล่นตัวตัวใหม่ดูนะครับ ตัวสายฟ้าวันนี้เล่นดี
Care to ride the storm with me?
เล่นมาประมาณสักเกือบห้าเกมได้ฮะดูอาวุธเขานะฮะอันนี้คู่กันได้ไหมนะเราลองดูเส้นนี้จริงนะตัวนี้ก็ได้อยู่นะนี่แหละ
The storm came, the storm conquered. The storm.
ตัวนี้มันโกงอยู่แล้วนะครับเพราะของออกของแบบไม่ค่อยนั่นก็ชนะ <laughs> เกิดเทมมันดีนะตัวเนี้ยบอกเลยเทมดีจริงๆโอ้มาแล้วไปเลยก็ได้สนใจไม่น่านะเอาเลยแพ้ไหมเนี่ย
The storm came, the storm conquered.
ชนะ เห็นไหม
The storm.
สี่อันเลยนะ โอเคขอเป๋าเยอะหน่อยจะได้วางง่ายๆอ่ามาแล้วครับอันนี้คือตัวอัพนะง่ายๆเลยนะฮะตัวเนี้ยตัวอัปเกรดนี่ของฟรีเราซื้ออยู่แล้วนะฮะซื้อมาใส่ไว้เฉยขายก็ราคาเดิมนะซื้อสองบาทขายสองบาทซื้อมาวันที่ก่อนดีก็ไม่ซื้อ ดีมใช้เฉย
Did you expect thunder? <laughs> Lightning strikes.
เสียปัญญาของเธอจริงๆอ่าได้ของนะสมได้นะเดี๋ยวผมไม่สมนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันรกนะครับไม่สมแน่นอนใช้ก่อนอืมอ๋อนี่ดีกว่าถึงได้นี่จังอ่ะไม่เป็นไรนี่ลดราคาครับได้ทองอ่ะอืมอือฮึเอาโลมาขำนะครับ <laughs> จริงไม่น่าซื้ออะไรแต่ก็ไม่รู้ซื้ออะไรดี โอ้ชนะครับงานนี้
Lightning never strikes twice.
น่ารวดเลย นะ
Unless I want it to.
คือมันตัวใหม่มันโกงอ้าวได้ของดีคืออย่างเงี้ยส่งฟรีฮะตอนนี้เอาเลยอ๋อผมลืมไปผมต้องผมต้องซื้อดาบมานี่คือไอ้ตัวเนี้ยฮะมันต้องใช้มันต้องทำดาบนะครับดูนะดูสูตรมันเนี่ยดาบเนี้ย Iron Sword ผมลืมเก็บฮะแต่ผ่านมาไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะแต่ว่าไม่ได้เก็บเลยไม่ได้อยู่ในสติเลยเออจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านะก่อนหน้านี้คิดว่าไม่มีนะฮะ
Did you expect thunder? <laughs>
มันไม่ค่อยดีนะชนะ
Lightning strikes.
อย่างเดียวเลยเอามาแล้วครับนี่เหมือนเรา มันรู้แล้วเราต้องการเนี่ยตัวนี้เนาะอันนี้ลดราคาซื้ออยู่แล้วนะครับอ้าวได้ฮะเอามาเลยชื่อชื่อชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอเคอือฮึอันนี้สมขึ้นมาก่อนเข็มขัดนะครับเอามาก่อนสติมินาที่พอดีต้องสามตัว
The storm came, the storm conquered. The storm.
คือของมันค่อนข้างโกงนะตัวนี้ <laughs> บอกเลยอ่านี่มาก่อนเลยครับนี่คือมันมันไม่มีเข็มขัดสำหรับตัวมันเองไงอืมก็เลยต้องใช้แบบนี้ไม่ค่อยออกนะออกมาสี่บาทเองโคตรโชคดีเลยเออโอเคอันนี้ต่อนะครับต่อบวกกับตัวนี้เนาะคือเรียโพชั่นนี้ยังไงต้องทำนะมันได้เลือดเลือดสดนะฮะคนมีอยู่แล้วทำมาเมื่อก่อนไม่เคยใช้ขวดนะแต่ว่าหลังผมผมว่ามันทำให้ชนะ <laughs> สมสมควรจะต้องมีนะ
Lightning never strikes twice.
ขวดเนี่ย potion นี่ปั๊มได้ก็ปั๊มนะครับ
Unless I want it to.
อ๋อแถมตัวนี้มี potion เฉพาะตัวเลยนะเออเดี๋ยวอาจจะมีอาจจะเห็นอยู่นะเกมเนี่ยมันเป็น potion แบบเพิ่มสายฟ้าครับอยากได้ไข่อยากได้เงินเพิ่มอยู่นะอืมมาละขัดอ่ะขออีกทีโอ้เยี่ยมเลยนี่ไงเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนนี่ครับอันนี้อัปเกรดอัปเกรดเสื้อเกราะได้นะนี่ฮะใช้ได้อยู่สำหรับของเขาเลยอ่ะนะครับควรควรมีนะฮะ โมชั่นเฉพาะเฉพาะตัวนะฮะ เฉพาะตัวฮีโร่
The storm came, the storm conquered. The storm.
ชนะยาว โอ้อันนี้ดีครับ บอกเลย คือเล่นง่ายสุดแล้วตัวไอเทมตัวเนี้ย unique item ตัวนี้ดีนะครับ แทนตัวนี้ได้เลยนะฮะ ทั้งจอ ดีโกงมากไอตัวเนี้ยไอไอ unique ตัวเนี้ย ผมว่าชนะไปครึ่งนึงแหละ <laughs> ปกติมันก็โกงอยู่แล้วไง นี่โคตรโกงเลยเนี่ย อันนี้มาแทนนี่นะ อืม นั่นเดียวกัน ทองมาแล้ว ทองนะ เอ้า เอ้ย อุ้ย มีอัพด้วยเหรอ ใช่เหรอ เอาลองสิ ดีอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทำอะไรได้บ้าง ดูสิ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ครับ มัน มัน มันขาดของคืออย่างนี้ ยังไงก็ไม่ได้นะ เพราะว่า เริ่มไม่ถึงไง เริ่มไม่ถึงมันก็จะไม่มีของครบอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเอามาก็ไม่มีประโยชน์อะไร เอาไม่ได้ แต่ในอนาคตใช้ได้เนาะ แต่ว่าตัวเลเวลต้องลดมากกว่านี้ เลเวลหกยังมันของมันยังไม่ครบไง ไอเทมยังออกไม่ครบนะครับ ไอเทมของตัวละคร
Lightning never strikes twice.
เล่นง่ายเหลือเกิน
Unless I want it to.
สบายเลย ยังเป็นอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ท้าทายเนาะ <laughs> ง่ายไป คนที่ชอบอะไรที่แบบเออท้าทายอาจจะ เซ็งได้ง่ายๆนะฮะ <laughs> อันนี้มาก่อนเลยครับปกติหกบาท ลดค่าซื้อแล้วครับ โดยไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีข้อแม้ มันก็มีผลแหละเออเราอยากได้ก็ซื้อเลย ทำไปก่อนนะ ทำไปเลย ไม่เป็นไร ดีอยู่แล้ว ขอแค่ลดนะฮะ ซื้อเลย ผมขาย ขายได้ดีกว่าครับ ไม่ค่อยชอบตัวเนี้ย มัน คือมันเป็นของที่ไม่เพิ่มไง มัน มันเป็นค่าแต่ตัวผมไม่ชอบ ชอบแบบว่า เออ สี่วินาทีเพิ่มทีนึงอะไร ผมชอบอย่างนั้นอ่ะ อืม อย่างตัวเนี้ย อย่างเช่นไอหัวมันหัวเผือกเนี่ยก็เพิ่มเกราะฮะ ห้าทุก ทุกทุกสี่วิมั้ง
Lightning never strikes twice.
เนี่ยช่วยได้ดีฮะ แบบว่าค่าตายตัวมาเพิ่ม
Unless I want it to.
ยี่สิบ เอช พี เงี้ยผมก็ไม่เอา ไม่ชอบ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อืม โอ้ยนี่จะได้หลาไหมเนี่ย โอ้มา โอ้โหทำไมมันมั่นอย่างกันเนี่ย <laughs> ไม่ได้แบบเตรียมกันมากับเกมนะเนี่ย มันมาเอง นะครับ อือฮึ โอ้โหนี่มาเยอะเลยเนี่ย โอเคบอกมาเลยอ่ะอืมดี เอออ่ะพอก่อนเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือตั้งเยอะขออีกที นะเห็นไหมมาละ มาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ คืนเพิ่มสายฟ้าด้วยแล้วก็เพิ่มเต็มหน้าด้วยนะตัวเนี้ยดีครับ ใช้ได้อยู่แล้วแหละ
Lightning never strikes twice.
รวดยาว
Unless I want it to.
โกงนะ <laughs> อย่างนี้ก็ชนะอ่ะมาแล้วครับก็มาผสมนะครับ ผสมนี้แล้วกันตัวนี้ก่อน ผสมไปก่อน แล้วบ้างนะ มาก่อนนะครับสามบาทก็เอา อะไรเนี่ย ตอนมันไม่ค่อยมีกล่องดีๆเลย มาอีกแล้ว อะไรนี่ เอาดีๆเอาดีๆ อะไรอ่ะ เอาถ้า ถ้าไม่ไม่มีไอเดียเนาะเนี่ยตัวนี้ดีนะฮะตัวเนี้ยมันล้าง debuff ไงสองอ่ะทุกๆสี่วินี่ผมชอบ คือถ้าคิดบอกเอาตัวเนี้ยนะครับ <laughs> อ่านี่ใช้หน่อยมัน ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ใช้ใช้ไป นี่ก็ไม่ใช้นะครับอืม อ่ะคือ ชนะอยู่แล้วแหละ คือของไม่ได้ออกดีนะแต่ว่า มันโกงอ่ะนะครับ แล้วเฉพาะเฉพาะยูนิคมันอ่ะโคตรโกง
Lightning never strikes twice. Unless I want it to.
ดูนะเดี๋ยวผมโชว์กัน มันจะให้หลอดไฟทุกครั้งแล้วก็นี่ฮะ ได้ ฮิวสองอีกต่างหากนะครับแล้วสำคัญคือตัวดาวเนี่ยเนาะ คิดดูนะดูกี่อันอะเข้าไป บวกเข้าไปฮะ <laughs> คือของเยอะมันก็ได้อยู่แล้วไง เออก็ได้อยู่แล้วมันก็เลย แบบโกงไปเลยอะฮะอืม นี่ล้างบาร์อีกนิดนึงนะ ไม่มีเดียซื้อไปเลยโอ้ยนี่ดีนะเนี่ยห้าบาทเลย คุ้มนะครับเนี่ย ควรซื้ออยู่นะ ควรซื้อนะครับ คือไม่มีเป็น คือถ้าไม่ใช้ก็ขายทิ้งก็ได้ไงอืม ซื้อแต่ดีกว่านะครับ นี่ก็ทิ้งไปเฉยๆ อันนี้มีอะไร โอ้ อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดกัน เอาไปก่อน นะ เผื่อเผื่อเผื่อไว้ เป็นหาอะไร
Did you expect thunder? <laughs> Lightning strikes.
โอ้จะเตรียมมันนะแป๊บเดียว มันมาแล้วครบแล้ว ผมก็ทิ้งไว้ก่อนเผื่อได้ ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆแต่มันจะเกมจะกบจบก่อนผมว่านะ ดูทรงแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ยเกิดนี่คือทำอะไร อ๋อไม่ทำตัวนี้เดี๋ยว ซื้อเฉยเนี่ยฮะซื้อเฉยเนี่ยซื้อมา เล่นๆเนี่ยได้ไหม จะได้ ทำ quest เฉยๆไม่ใช่ทำความ เอ่อความคืบหน้าของของ ไอเทมนะฮะจะขึ้นให้โชว์ตอนที่เรา อัปเกรดตัวการ์ดนะฮะ ผมก็เลยซื้อมาให้เฉย อืมไม่ทำค้อนสายฟ้านะ อืมโอเคเลย ตอนนี้ยังเรายังไม่คู่ควรนะ <laughs> ค้อนโยเนีย เออ เอ๊ะทำไมมันสูสีเนี่ยแพ้ไหมเนี่ย
The storm came, the storm conquered.
ชนะอยู่ดี ช่างเดี๋ยวก็เจอโกเกมนะ
The storm.
<laughs> ขี้โกง อะไรเล่นๆไม่ได้จริงจังอะไรสักอย่างเนี่ยของยังไม่ครบนะดูนี่ยังไม่ยังไม่จบนะเนี่ยต้องไปต้องมาเนี่ยฮะนี่คือของสุดยอดนะ ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย จะเกมแล้วนะ ไม่แพ้เลยนะฮะ เออเอามา ใส่ไปนะฮะไม่ได้ มีอะไรหรอกอืมใส่ใส่เป็นอย่างนั้น อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย โอ้ คือของที่ผมจะจะทำหลายอันแต่ว่ามันมันจบก่อนนะฮะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็ไม่ได้ทำนะดูสิ ยังคาราคาซังอยู่เลย จบแล้วเนี่ยเกมเนี่ย เอาสักหน่อยอ่ะ จบไปเถอะ มาขนาดนี้นะ ดูสิ <laughs> โล่ยังเป็นโล่แบบ โล่ไม้อยู่เลยอ่ะ <laughs> เกมมันเสื้อก็เสื้อแบบเออ แพ้ไหมเนี่ยแพ้ทีก็ดีนะ <laughs> ถ้าแพ้นะผมไม่แพ้แบบนี้ดูทรงนะ เห็นไหม ขี้โกงอยู่นี่เทียบมาโคตรโคตรโกงเลยตัวเนี้ย
Did you expect thunder?
อ่ะ
<laughs>
เล่นดูนะฮะ อาจจะไม่ค่อย
Lightning strikes first.
ท้าทายเท่าไหร่นะมัน มันชนะไปทั่วเลยอ่ะเออเห็นไหมเดี๋ยวขอ อ่ะผมขอจบ อี พี เก้าแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ